สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับกับสวัสดีนะครับผมมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับผมกับช่วงค่ำๆของวันอาทิตย์นะครับผมครับผมมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับหรือว่าหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบสองเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมคลิปนี้เป็นสูตรสองเม็ดนะครับในชุดสองตัวบนล่างนะครับผม สลับในงวดที่แล้วนะครับสูตรสองเม็ดนะครับ ให้เด่นสองเด่นหกนะครับวิ่งรูดที่หกตัวเด่นรูดนี่หลุดไปนะครับมาเด่นสองนะครับเข้าไปในที่สอง สามนะครับผมสอง สามนะครับในเลขล่างชุดหกตัวนะครับผมก็แสดงความดีใจกับพี่ๆทางสปป.ลาวนะครับสลับสอง สามนะครับผม ครับผมสลับแนวทางงวดวันที่ยี่สิบสองนะครับเนาะไม่ต้องรอช้านะครับ ก่อนไปรับชมนะครับผมก่อนไปรับชมมีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับรับชมแล้วนะครับชื่นชอบค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับรับชมแล้วบ่มักบ่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม สำหรับ ตัวเด่นนะครับในงวดนี้ ชุดสองตัวนะครับ ชอบนะครับ ชุดเด่นนะ ชุดเด่นวันนี้นะครับชอบ หนึ่งนะครับผมแล้วก็ ห้านะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับในสูตรนี้ ให้ไปที่หนึ่งนะครับผม นะครับหรือว่าใครชอบห้าก็เอาห้าไปวิ่งลูดนะครับผมคิดว่าเดือนนี้อย่างที่บอกเป็นเดือนของเลขห้านะครับคิดว่าห้าน่าจะยังมาแต่ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ในหลักไหนนะครับในเลขหกตัวนะครับผม ก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับสำหรับตัวเด่นนะครับเด่นห้านะครับผมก็จะมี มีห้าหนึ่งนะครับ ห้าสอง ห้าสามนะครับ แล้วก็ ห้าสี่ แล้วก็นะครับแล้วก็ ห้าหกนะครับผมห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกนะครับ ส่วนเด่นหนึ่งวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับ หนึ่งนี้ให้ไปที่ ให้ไปที่นะครับ ให้ไปที่ หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์แล้วก็ หนึ่งสองนะครับ หนึ่งสาม หนึ่งหก แล้วก็ หนึ่งเก้านะครับผม นะครับ ส่วนสามตัวเนาะสามตัวก็จะมีสองชุดนะครับผม สามตัวก็จะมีสองชุดนะครับก็จะมี มีหนึ่งนะครับ หนึ่งห้าสามนะครับ แล้วก็ แล้วก็ห้า หนึ่งเก้านะครับผม นะครับก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม ส่วน เลขชุดนะครับเลขชุดสี่ตัวนะครับ ที่จะให้เป็นแนวทางนะครับ ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า สามนะครับ สลับในสูตรนี้นะครับเลขสี่ตัวเนาะก็ลองเอาไปตัดเล่นลองดูนะครับผม ถ้าใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้เนาะ นะครับ ส่วนชุด ตัวเน้นให้นะครับในสูตรนี้นะครับที่ชื่นชอบนะครับผม ก็จะมี ห้าสามนะครับ ก็ห้าหนึ่ง ส่วนในสูตรนี้ชอบหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็ หนึ่งเก้านะครับ ส่วนสามตัวก็ หนึ่งห้าสามนะครับผม ลองพิจารณารับชมดูนะครับพี่ๆเพื่อนๆเนาะชื่นชอบค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปนะครับขอกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่ๆทุกๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ